สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนมาทำ ตะเกียงจากเครื่องดื่มชูกำลัง ที่เหลือใช้นะครับเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้เป็นหน้าฝน ไฟดับไฟที่บ้านผมดับค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งก็ ไปหาวิธีมานะครับว่า ทำเราจะทำตะเกียงด้วยอะไรได้บ้างก็มาพบวิธีนี้นะครับ ก็เลยจะชวนเพื่อนมาทำซึ่งอุปกรณ์ที่จะทำก็มีขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่ ปกติเราก็กินอาจจะกินแล้วก็ทิ้งเลย ก็อาจจะไร้ค่าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารีไซเคิลใช้นะครับ ก็มียี่ห้ออะไรก็ได้ หนึ่ง หนึ่งขวด แล้วจะมีน้ำมันพืชเหลือใช้นะครับ อันนี้เป็นเหลือใช้ หรือว่าถ้าเพื่อนไม่มีเหลือใช้ก็เอาน้ำมันพืชใหม่ก็ได้นะครับ ในครัว เพราะว่าเราเอามาทำตะเกียงเนี่ยใช้ นิดเดียวเนี่ยใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> กรรไกร มีไอตัวนี้เป็นไส้ผ้าห่มนะครับอันเก่านะครับที่ผมโละออกมา ถ้าเพื่อนไม่มีก็เอาเป็นพวก ผ้าขี้ริ้ว หรือว่าเศษผ้าเก่าๆก็ได้นะครับไม่มี แค่หลักการแค่จะดูดดูดน้ำมันขึ้นมาข้างบนเฉยๆครับใช้จะเป็นผ้าขี้ริ้วหรือว่า อะไรก็ได้นะครับ เป็นขนๆหน่อยครับผมแล้วก็จะมี ไขควงปากแหลมนะครับอันนึงเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับว่าทำยังไง step แรกเดี๋ยวเราจะ เลือกอ่าเป็นอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ไม่เน้นว่าไม่เน้นยี่ห้อนะครับ ไม่ได้โฆษณา เน้นมาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับนี่เราเปิดฝามาก่อน นี่นะครับ วิธีการก็คือเปิดฝาออกมา ตัวนี้จะมี สีขาวๆนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนท่านใด เอาสีขาวออกออกก่อนนะครับ เพื่อนท่านใดไม่มีพวกไขควงปากแหลมก็ใช้เป็นตะปูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมลองเนี่ยลองแล้วค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าฝามันมัน มันบางมากนะครับ ผมก็แค่ อ่าเห็นไหมครับ วิธีการก็คือนี่ครับกดลงไป ใช้แรงกดเพียงเล็กน้อยนะครับ กดลงไปตรงกลาง ตรงกลางฝานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมทะลุออกแล้วทะลุออกแล้วครับ กดลงไปเพียงเล็กน้อยอ่าแล้วก็ทะลุแล้วก็หมุนหมุนนิดหน่อย แค่นี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นรูแล้ว ก็ประมาณนี้เลยครับ อ่าเราอาจจะหาอ่าใช้แรงกดเพื่อให้รูมันกว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่เราจะสอดตัว ไส้ไส้ผ้าห่มเข้าไปนะครับ ประมาณนี้แค่นี้เลยนี่นะครับง่ายๆให้เป็นรูนะครับ ต่อมาก็คือเนี่ยเตรียมไว้แล้ว วันนี้เราเตรียมไว้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อมาเราก็จะใส่ ตัดตัวผ้านี้นะครับกะว่าระยะเนี่ยประมาณเอาแค่ เท่า เท่าเท่าเท่าขวดความสูงเท่าขวดก็พอนะครับ เพราะว่าให้เพื่อมันดูดนะน้ำมันขึ้นมา แล้วก็ตัดเนี่ยตัดเอาพอที่จะประมาณสักเซนหนึ่งก็พอนะครับ เพื่อให้มัน ดูดน้ำมันขึ้นมาเฉยๆประมาณนี้ เซนหนึ่งแล้วก็ยาวประมาณความความยาวก็เท่ากับ ขนาดของขวดนะครับ ตัดไปครับแค่ตัด ตัดไปเลย เน้นว่าเป็นการรีไซเคิลของเก่านะครับก็มีแต่ของเหลือๆทั้งนั้นครับ เห็นไหมครับ ต่อมาเราก็จะมาสอด ตัวนี้ เข้าไปตรงฝานะครับก็ใช้ไขควงตัวเดิมนะครับ สอดเข้าไปเลยครับ นี่ครับประมาณนี้เลยง่ายๆเลย แค่นี้นะครับนี่เห็นไหมสอดง่ายๆเลย แค่นี้ครับ เห็นไหมครับเราก็จะเอานี้เข้าไปข้างในเนาะแต่ก่อนจะที่จะเอาไปข้างในเนี่ย เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันลงไปก่อน น้ำมันพืชเหลือใช้นะครับอันนี้เป็นเหลือผมเทมาจาก ตัว กระทะ ที่ทอดไปนะครับก็เทเข้าไป เทไปให้ ให้หมดนี่เลยนะครับพอดีผมมีประมาณนิด มันเทได้น่าจะ ประมาณครึ่งขวดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้ประมาณได้ประมาณ สามในสี่นะครับ ก็อีกนิดนึงจะเต็มก็โอเคจะได้ครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับง่ายๆเราก็เอาตัวนี้ ยัดลงไปในขวด นะครับ แล้วก็หมุนฝาปิด แค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายไหมครับเพื่อนๆก็น้ำมันพืชจะถูกดูดขึ้นมาด้านบนด้วย ผ้านะครับผ้า ตัวไส้ผ้าห่มที่เราใส่เข้าไปข้างใน ดูดขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวเราอาจจะหงายขวดเล็กน้อยเดี๋ยวเราจะเอาไปลองจุดด้านนอกนะครับด้านในอาจจะมีควันเวลาจุดนี้อาจจะ จุดในพื้นที่ที่ ควันระบายออกได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นน้ำมันพืชมันจะมีควันขึ้นมานะครับก็จุดภายนอก อาคารเนี่ยน่าจะดีนะครับเพราะว่าควันมันจะจะสะสมในห้องได้นะครับถ้าจุดอยู่ในห้องโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองจุดกันนะครับ ก่อนที่เราจะจุดเราจะทำการ หงายขวดนะครับเพื่อให้น้ำมันมันมาชุ่มตรงปลายก่อนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ เริ่มชุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาลองจุดดูนะครับ นี่นะครับ ก็ ก็ติดน้ำมันที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ ติดดีอยู่นะครับ ก็หลังจากนี้น้ำมันก็จะถูกดูดขึ้นมาตาม ตามมาตัว ผ้าที่เราทำไว้นะครับ เห็นไหมครับนะสังเกตดีๆมันจะเห็นว่า มันจะเป็น เห็นไหมมันไหม้น้ำมันนะครับ ผ้าก็จะไหม้แล้วแล้วสักพักหนึ่งถ้ามันไหม้หมดแล้วค่อยๆขยับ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 ขึ้นมานะโอ้ติดดีเลยครับ นี่ครับ ติดค่อนข้างดีนะครับ ฝากไว้เป็นไอเดียครับ รีไซเคิล ทั้งน้ำมันเก่าแล้วก็ตัว ขวด เครื่องดื่มชูกำลังที่เหลือใช้นะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ครับ ฝากไว้เป็นไอเดียครับ ในยามที่ฝนฝนตกไฟดับอะไรประมาณนี้ ขอบคุณครับ